ซันวงศธรตอบกลับแบบสุภาพค่ะพี่น้อง เมื่อมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ เมื่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์บูลลี่ซันวงศธรบอกว่ายิ้มแล้วเหมือนคนเป็นปากแบ่งเพดานโหว่พี่น้อง เออ มันมีพวก เอฟ ซี ประสาทแดกนะคะ พวกเกียนคีย์บอร์ด พวกชาวเน็ตติง ติงประสาทแดกทั้งหลายนะพี่น้อง เข้าไปคอมเมนต์ในรูปรูปภาพของซันกับแพรวที่เพิ่นได้โพสต์ร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ เออ กั้นขำบ่อยู่เลยนะคะ ขนาดเขายิ้มก็ยังไปยากนำเขาพี่น้อง อืม ขนาดซันวงศธรยิ้มก็ยังมีคนไปยากนำนะคะ มื้อนี้นะคะซันวงศธรเนาะก็เลยตอบกลับแบบสุภาพ และทำเอาคนที่เข้ามาเม้นเนี่ยหงายเงิบไปเลยค่ะพี่น้อง เออ บอกแล้วว่าอย่าไปว่าให้เพิ่น คันเพิ่นสวนกลับก็หงายเงิบคือจันนะเจ้านั้น ขอโทษนะคะ มีการไปบอกด้วยนะ ขอโทษนะ ซัน ทำไมชอบยิ้มเหมือนคนเป็นปากแหว่งเพดานโหว่เลย เห็นหลายครั้งแล้ว นี่นะคะพี่น้องสำหรับโพสต์โพสต์นี้และรูปรูปนี้ และแม่ใหญ่อันนี้นะคะ ได้เข้าไปคอมเมนต์ถึงรูปภาพของซันกับแพรวพราวที่ลงร่วมกันค่ะ โดยซันก็ได้ตอบกลับแบบแซ่บๆ แบบแรงๆ แบบสุภาพสุภาพเนาะพี่น้องว่า ต้องถามพี่อะครับ พี่น่าจะเคยเป็น หายหรือยังครับ ผมจะได้รักษาถูก อ่า เป็นยังไงล่ะพี่น้อง ก็คือต้องถามคนที่มาเม้นก่อนนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นปากแหว่งเพดานโหว่มาก่อน ก็ต้องแนะนำแนวทางการรักษาให้กับซันวงศธรด้วย ว่าพี่เนี่ยที่มีอาการเป็นอยู่เนี่ยพี่หายหรือยังครับ อืม หายเป็นอาการปากแหว่งเพดานโหว่หรือยัง พี่มาเม้นเนี่ยแสดงว่าพี่มีคำแนะนำให้กับซันวงศธรใช่ไหม เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณเป็นปากแหว่งเพดานโหว่แล้วต้องรักษายังไง ทั้งทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่าเขาก็ยิ้มปกติ เขาก็เหมือนคนปกติทั่วไป แถมยังหน้าตาดีกว่าซูเจ้าที่มาเม้นอีกพี่น้อง แต่ก็ยังไม่วายไปเม้นไปแซะไปบูลลี่ แม้กระทั่งการยิ้มหรือท่าทาง แม้กระทั่งการแต่งตัว การวางตัว การนั่งการเดินเนี่ย ไปบูลลี่หมด ไปแซะหมด มื้อนี้เขาก็เลยตอบกลับว่า แล้วคุณพี่ที่เป็นอาการปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ย คุณพี่ใช้วิธีการรักษายังไง ไปบอกซันด้วย ซันจะได้ทำตามเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะก็เป็นความน่ารักของซันนะคะ เขาก็ไม่ได้ด่ากลับ หรือไม่ได้เฟียสกลับ ไม่ได้โต้กลับอะไร แต่เขาแค่ถามดีๆว่าใช่ครับ แล้วคุณพี่เนี่ยมีอาการเป็นแบบนี้มาก่อน รักษายังไง คุณเคยเป็นมาก่อนใช่ไหม คุณเลยมาว่าคนอื่นเนาะ แต่เบิงข่อยเข้าไปเบิงหน้าตาจริงๆของเจ้าของเม้นนะคะ ข่อยก็ยังดูงงมากว่าหน้าตาแบบนี้เนี่ย ทำไมกล้าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ทำไมกล้าไปเม้นแซะคนอื่น ทำตัวไม่น่ารักเลยนะคะ เป็น เอฟ ซี แบบนี้ เขาเอิ้นว่า เอฟ ซี ประสาทแดกค่ะพี่น้อง เออ เขาเรียกว่า เอฟ ซี ประสาทแดก คนที่เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ เข้าไปพูด เข้าไปติติงคนอื่น โดยที่ลืมมองไปว่าตัวเองเนี่ย หน้าตาไม่ได้ดีเท่าเขาเลย หน้าตาเจ้าของก็เป็นอืดลืดอาดลาดอยู่พี่น้อง เราก็ไปเม่นว่าเขาเนอะซัมเมนบ่เบิ่งเจ้าของก่อนพี่น้อง เขาหน้าตาสิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ แต่คิดว่าเพิ่นก็เป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีอาการของปากแหว่งเพดานโหว่ตรงไหน แต่มันก็ยังมี เอฟ ซี เนี่ยที่มักแซะทั้งหลายที่เขาไปแซะก่อน แล้วพอเขาตอบกลับก็รับไม่ได้ พอเขาบอกว่าให้สอนวิธีการรักษาก็บ่ไปบอกเขา ก็เพราะว่า เขาไม่ได้เป็น แต่คุณจงใจที่จะไปแซะเพื่อลดทอนความมั่นใจของเขา ซึ่งเขาก็ไม่ได้เสียความมั่นใจเลยนะคะพี่น้อง เออ นะคะ ซันวงศธรกับแพรวพราวน่ะ เขาก็พยายามไม่ตอบโต้ หรือไม่อยากตอบโต้สำหรับคนที่เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปพูด เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าบ่สวย บ่หล่อ หน้าตาขี้ฮ้าย จังซั้นจังซี้ ถามว่าคนที่ไปเม้น ไปคอมเมนต์ ไปพูดเนี่ย คุณหน้าตาดูดีแล้วหรือยัง คุณสวยคุณหล่อแล้วหรือยัง คุณ เป็นคนแบบนี้ แค่คำพูดที่พ่นออกมาเนี่ย ก็พอจะรู้แล้วถึงหน้าตาของใครบางคน ว่าเป็นคนแบบไหนที่เข้าไปแซะที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นพี่น้อง แต่ซันเขาก็ไม่ได้ด่าหรือไม่ได้บล็อกหรืออะไร แค่ถามกลับไปว่าแล้วคุณพี่ที่เคยเป็นปากแหว่งเพดานโหว่คุณพี่มีการรักษาอย่างไร คุณพี่ทำยังไง ปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยอาการถึงจะหายไป หรือแม้แต่อาการจิตป่วยประสาทแดกของคุณพี่เนี่ยที่หายไปเนี่ยต้องรักษายังไงคะ ที่จะได้เลิกไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในทำนองที่มันไม่เป็นความจริง เอาความคิดลบๆของตัวเองไปพ่นใส่คนอื่น ที่เขาออกมาบอกที่เขาออกมาตอบคอมเมนต์มันก็สมควรแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาไม่ตอบก็ว่าอีกแบบหนึ่งพี่น้องเออพอเขาไม่ตอบก็บอกเขาอีกแบบไปมั่วๆตัวๆน่ะพี่น้องคนแบบนี้ก็คือสักแต่หาเรื่องเขาน่ะ อยากทำอะไรก็ทำอยากว่าอย่างก็เว้าจังซี่นะ ทั้งที่บางเรื่องเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงเนาะพี่น้อง แล้วจะไปเม้นไปว่าเขาทำไม จะไปแซะเขาทำไม เขาก็อยู่ส่วนเขาดีๆ เขาก็ไลฟ์สดอยู่นำกันดีๆ แต่ว่าพวกคุณน่ะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาก่อน ไปบูลลี่ ไปเหยียดหยาม ไปแซะให้เขาเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าเขาเลย ก็อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่ชอบไปคอมเมนต์คนอื่น ในทำนองที่เป็นทำนองที่ลบที่ทำให้คนอื่นเขาเสียหาย ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเกินไปแล้วนะสำหรับคำพูดพวกนี้ก็อยากจะฝากไว้สำหรับ เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ก็ดูแค่พอประมาณ อย่าไปคิดบงการหรือคิดเติมแต่งให้กับศิลปิน ว่าศิลปินเนี่ยต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ ต้องยิ้มท่านั้นต้องยิ้มท่านี่ เขาจะยิ้มท่าไหนหรือพูดอะไรยังไง มันก็สิทธิ์ของเขา มันก็เรื่องของเขา ทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินชีวิตของตัวเอง ทุกคนมีสิทธิ์พูด สิทธิ์ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อยากทำอะไรก็ทำ อยากพูดอะไรก็พูด ไม่จำเป็นต้องไปทนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของใคร เพราะนี่คือสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคล ซันก็มีสิทธิ์ออกมาปกป้องตัวเอง แพรวพราวก็มีสิทธิ์ออกมาปกป้องตัวเอง เพราะการที่คุณไปบูลลี่เขาจนเกินไปหรือจนเกินจริง มันก็เฮ็ดให้คนอดบ่ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คุณไปบอกเขาว่าเขาเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ก็แสดงว่าคุณเคยเป็นมาก่อน คุณก็ไปแนะนำวิธีการรักษาสิว่ารักษามาแบบไหน เพราะดูจากรูปโปรไฟล์แล้วก็น่าจะเป็นปากแหว่งเพดานโหว่อยู่ไม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นแหละก็คืออยากจะฝากไว้สำหรับคนที่ไปคอมเมนต์คนอื่นในทางที่เสียหาย ในทางที่แบบมันลบหรือว่าในทางที่บั่นทอนจิตใจคนอื่นเนี่ย อย่าพยายามพ่นพลังงานลบออกจากตัวเรา มันไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นพี่น้อง การที่เราจะเป็นคนที่มีคุณค่า คือเราต้องรู้จักคุณค่าของคนอื่น เราต้องรู้จักรักษาคุณค่าของคนอื่น อย่าเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง อย่าคิดว่าเจ้าของเป็นศูนย์รวมของจักรวาล แล้วจะด่าใครจะว่าใครก็ได้ ทุกคนเขาไม่ได้ปล่อยให้คุณด่าได้ตลอดเวลา ทุกคำด่ามีราคาที่ต้องจ่าย และคิดว่า คุณก็คงไม่อยากไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เมื่อนี้ก็ถือว่าซันวงศธรตอบกลับได้ดีเหมือนกัน และเอาไปเลยนะคะ เลิศมากเต็มสิบไม่หักเลยนะคะสำหรับคำตอบแบบนี้ก็คือ คุณไปด่าเขาก่อน มันก็ต้องถูกตอบกลับแบบนี้ก็ถูกแล้วค่ะพี่น้อง ไปแซะเขาก่อน กะที่ให้เขาเอาดีๆนะก็ว่าดีนะพี่น้อง สุภาพด้วยก็ช่วยสอนวิธีการรักษานั่นแหละค่ะสำหรับตัวคุณที่เคยผ่านมาแล้วอะอย่างประมาณนี้นะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวโบแบก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ